สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับเอก พ.แทรคเตอร์ กำแพงเพชรครับ วันนี้เรามาติดตามผลการใช้เครื่องมือลดขั้นตอนในการเตรียมดิน MIX four นะครับ วันนี้เราอยู่ที่พื้นที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับเดี๋ยวมาดูแปลงอ้อยด้านหลังนี่ครับที่เราปลูกไปเมื่อช่วงประมาณสักพยปีที่แล้วนะครับ แล้วก็อีกไม่กี่เดือนเนี่ยครับก็จะถึงฤดูฤดูการตัดอ้อยแล้วนะครับ เราจะมาดูความคืบหน้าของอ้อยแปลงนี้ว่าจะมีความสมบูรณ์แค่ไหนกันนะครับ ไปตามดูในคลิปได้เลยนะครับ และนี่ก็คือความสมบูรณ์ของอ้อยแปลงนี้นะครับ เป็นอ้อยที่ปลูกเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี หกหก นี่เองนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวอีกไม่กี่เดือนนี้ก็จะตัดแล้วนะครับ อันนี้ก็คือความสมบูรณ์ที่เราใช้นะครับ กับการปลูกอ้อยแปลงนี้นะครับ แปลงนี้ครับจะเป็นอ้อยที่ส่งโรงงานนะครับ เป็นโรงงานเอทานอลนะครับ หรือโรงงานแม่สอดพลังงานนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นนะครับจะเป็นความสมบูรณ์ของแปลงอ้อยแปลงนี้นะครับ ผมอันนี้ก็จะเป็นอ้อยฝนนะครับ ไม่ได้มีการให้น้ำหยดอะไรทั้งสิ้นนะครับ ในแปลงนี้ ผมก็ฝากบรรยากาศไว้นะครับในพื้นที่แปลงอ้อยแปลงนี้นะครับ แปลงอ้อยด้านหลังผมเนี่ยจะเป็นพื้นที่ขั้นตอนแบบที่ชาวบ้านแถวนี้เขาใช้กันทั่วไปนะครับ คือการใช้ผันสามพันเจ็ดนั่นเองนะครับ ส่วนแปลงนี้นะครับ ที่ผมมาทำการสาธิตก็คือ แปลงที่ใช้ขั้นตอนของการใช้ MIX four นั่นเองนะครับ ผมนะฮะเราก็ได้ให้เห็นความแตกต่างกันนะครับ ระหว่างสอง สองแปลงสามแปลงนี้ในพื้นที่บริเวณนี้นะครับนี่ครับเดี๋ยวผมจะ insert วนๆรอบๆให้ดูเลยนะครับ แล้วถ้าชาวไร่ท่านใดสนใจนะครับ กระบวนการลดขั้นตอนการเตรียมดินที่มิกที่เราใช้เครื่อง MIX four กันนะครับ ก็สามารถกดติดตามกดถูกใจไว้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมีข้อมูลอัปเดตมาเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขออนุญาตนำภาพบรรยากาศดีๆมาฝากกันที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับ